สวัสดีพี่ๆทุกท่านเด้อสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเด็กน้อยของเรานั่นเอง นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เล็กที่สุดนี่ชื่อ หลอด น้องหลอดน้องหลอดตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะ แย่งนมไม่ทันเพื่อนเขาตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยนี่เห็นไหม ส่วนไหนเพื่อนจะตัวเบ้อเลยนี่น้องก็อ่ะไปเข้าเต้าดิเข้าเต้า แม่ของเจ้าดิ นี่ เห็นไหมน้องก็ ไปหานมละ อันนี้คือ น้องปนินแม่ของเจ้าหลอดนี่เห็นไหม น้องกินนมไม่ทันเห็นไหม ก็เลยแยกออกมาให้น้อง แล้วก็จะมีอีกคนนึงเดี๋ยวไปเอาตามหาอีกคนนึงก่อนอีกคนนึงก็กินนมไม่ทัน เหมือนกันจะอยู่ในนี้แหละตัวเล็กๆเหมือนกัน แต่ไปแอบอยู่ตรงไหนไม่รู้ตัว นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เจอแล้วเจอแล้ว นี่นี่นี่ ตัวนี้ก็จะกินนมไม่ทันเพื่อน ตัวโตกว่าพี่หลอดหน่อยนึง มามานอน แม่ก็ ว่ามาดูอะไรลูกเขา เห็นไหม เหยียบดูได้เลยนี่เห็นไหม สองคนนี้ พี่หลอด อย่าร้องอย่าร้องนี่ เนี่ยตัวนี้ก็จะกินนมเก่งกว่าพี่หลอด ส่วนตัวนี้พี่หลอดก็จะตัวเล็กเห็นไหม นี่ก็จะประมาณนี้นี่เล็กๆเล็กๆน้องยังไม่ลืมตานี่เห็นไหม อายุเพิ่งได้วันนี้วันที่3นี่เห็นไหมนี่ แม่ก็หวงนี่ได้ยินเสียงลูกนี่ เห็นไหม ลูกน้อยของนาง นาง12นั่นเองโอ้ ไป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  มาเดี๋ยวไปส่ง ไปเดี๋ยวเราก็ไปส่งน้องหลอดเข้าที่นั่นเอง นี่ อันนี้ก็บรรดาพี่ๆของเจ้าหลอดนั่นเองเห็นไหม นี่ก็มีเพียบเลยนี่ แต่ละสีก็จะ เหมือนลูกงัวเลยสีขาวนี่ แม่ก็มาแล้วเตรียมพร้อม ให้นมเด็กๆนั่นเอง เด็กๆก็ตื่นแล้วหิวแล้วบัดนี้ นี่โอ้ทับบ่อย่าไปทับเด้อ พลิกตัวให้เด็กน้อยได้กินนมดีๆเห็นไหม นี่คือลูกของนางนั่นเองนาง12นั่นเอง นี่เด็กๆก็นี่เข้าเต้ามาละนี่ พลิกดีๆพลิกดีๆให้ได้กินทุกคน เร็วๆเร็วๆ เห็นไหม ฝั่งนี้ได้กิน แต่ฝั่งนี้กำลังกระดึบกระดึบกระดึบ ตอนกลางคืนมันมียุงว่าวันนี้อย่าลืมเตือนเด้อให้ซื้อยากันยุงมาจุดไว้ไกลๆให้ หมาน้อยของเราหน่อยแต่เราจะไม่เอาไว้ใกล้แต่เอาไว้ไกลๆเพื่อไล่ยุงให้กลิ่นมัน โดยรอบๆออกยุงจะได้ไม่บินมารบกวน การนอนของเด็กๆของเรานั่นเอง เด็กๆของเราก็เนี่ยพยายาม ยื้อแย่งกันเปิดแฟลชให้กันมันมืดๆนี่เห็นไหม แต่ละคนมันก็จะประมาณนี้ นาง12ของเรา ผลผลิตของพี่โถบ้านเรานั่นเองพี่โถเป็นหมาบ้านเรา นี่เห็นไหมผลผลิต คอกใหญ่ถือว่าคอกใหญ่เลย นาง12บ้านเลขที่192พร้อมบุ้ยจังจังจังบาดนี้ นี่ ปุ่นนะเห็นปะ ตอนนี้ก็เด็กๆก็ตื่นแล้วหิวนม กินนมก่อนอีกสักพักนึงก่อนที่เราจะออกไปขายของเราก็จะหาข้าวให้ น้องปานินแม่ของเขาได้กินเพื่อที่จะมีน้ำนมเอาไว้ให้เลี้ยงลูก นั่นแหละนี่ กว่าจะลืมตาก็อีกหลายวันอยู่แต่ละคน นี่เห็นไหมแต่ละคนคนนะ กินนมของแม่ นาง12เอ้ย นี่ไอ้หลอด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 เข้าทันเขาไหมนะ หลอดเข้าไปทันเขา โอเค ไปเราไม่รบกวนแล้วให้เด็กๆกินนมกันโอเคไปแล้วบ๊ายบาย